กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับ-200 คิวเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยที่เกม สาวคาร์บอยนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 2,000 นะครับก็ลุยกันเป็นที่ EP 2 เลยแล้วกันนะทุกคนนะคือ คลิปล่าสุดเนี่ยมันเหลือใจเหลืออดจริงๆนะผู้ชมนะมันไม่ได้เลยก็ขอมาแก้แค้นหรือว่าลุยกันที่สาวคาวบอยแล้วเนี่ยนะผู้ชมนะด้วยงบ 2K นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามดื้อ สำหรับที่เข้ามาชมช่องของผมใหม่นะครับหรือว่าช่อง-200 คิวใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ คือรอบก่อนผมก็จำไม่ได้แล้วผมเอามาเท่าไหร่นะแต่ว่ารอบนี้ผมเอามาประมาณ 2,000 หรือว่า 2K นั่นเองนะต้องได้อะคือคลิปสุด ล่าสุดเนี่ยคือเหี้ยจริงๆนะ คือไหลนอกมาก็จริงแต่ว่า scatter คือไม่ได้แบบมีผลหรือว่าได้อะไรแบบ ต่อเลยนะทุกคนนะซึ่งแบบมันแย่มากครับผมมาก็โอเคผมขอแก้แค้นลุยกันที่สาวคาวบอยเหมือนเดิมนะชมนะปะ ผมว่า bet ยี่ไม่ได้แต่ว่า bet 10น่าจะลั่นได้ bet 10น่าจะโอเคนะครับ ขอให้โอเคเลยไอ้แค่แม่งคือต้องได้นะคลิปนี้ถ้าเกิดไม่ได้นี่ผมต้องแบบ จะกลับไปทำแบบทุนงบน้อยเหมือนเดิมแล้วนะผมจะไม่เอามาหลักพันแล้วนะผู้ชมนะซึ่งแม่งมองว่ายากครับหลักพัน แต่ว่าทุนน้อยผมเล่นที bet บาท bet 2 bet 3มันพอได้นะเว้ยพอขยับขยับทุกคนแต่ว่ารอบนี้แม่งไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ครับ ก็แย่อยู่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อ bet 10ไปก่อนนะผู้ชมจะลองกด bet 10ดูถ้า bet 10เข้าก็น่าจะโอเคครับ ไป750ครับผมไป ไม้แรก ถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลูก หวังดีเสมอ ลุย โอ้โหสองไม้แรกคือที่สุดแล้วอะ คือสองไม้แรกคือที่สุดแล้วนะตอนนี้ผมมองเลยแม่งแทบจะไม่มันจะไม่เข้าจริงๆเลยเหรอวะ ชีวิตนี้ ไม่เอาอะไรแล้วว่างั้น โอ้โหแล้วไม่ต่อด้วยหมวกมาแถวแรกก็ได้สวยแล้วเนี่ย โอ้โหชีวิตแม่ง บัดซบจัด ช็อตเนี้ย บัดซบเกิน คือไม่เอาอะไรแล้วอะเกมอะคือแม่งคือยากอะคือผมมองว่ายากแล้วอะตอนเนี้ยยากแบบยากมากอะ ลองไปเทอร์โบเลยผู้ชมแล้วก็ซื้ออีกไม้หนึ่งแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าได้ผมมองไว้ในภาพรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับ120สวย133โอเคสวย116 16 640มาดิสวย แค่นั้นแหละ คือไม่ได้ตื่นเต้นผู้ชมคือต้องการทุนคืนครับ มันต้องได้อะคลิปนี้ผมมา 2,000 ผมตั้งใจว่าคือได้ถ้าได้ก็ขอประมาณ1,000 up แล้วกัน ถ้า1,000 up ผมถือว่าโอเคเพราะว่ามันจะไปหักลบกับคลิปที่แล้วด้วย900ครับผู้ชม สวย ดีของฟรี ดีของฟรีมาดิ ถือว่าคุ้มนะของฟรีนะ <laughs> ยากนะของฟรีแต่จะมาแต่ละทีเนี่ย คือแล้วเข้าแบบน่ารักมากอ่ะจริงน่ารักเกิน ดูดิ แม่งเสลอจัด โอ้โห ถ้ามาอย่างนี้คือ มึงไม่ต้องมาให้กูหรอกเอาจริงอ่ะเดี๋ยวกูซื้อเองได้จริง ไม่ได้อีกมาเดี๋ยวกูซื้อเองได้จริงๆอ่ะ ถ้ามาอย่างนี้คือไม่ต้องมาดีกว่านะผมบอกเลย ไอ้หอกสวยดิแก้วเหล้ามาดิมาดิ1,000 กว่าบาทมาดิมา1,200มาดิมา มาดิมา มาดิ1,100มาดิ เอาดิ มึงเอาดิ มันต้องอย่างนี้แต่ละช็อตอะมาดิมา ขออีกนิดขออีกสัก500ได้ปะ จะได้บวกลบกับคลิปที่แล้วไงใช่ไหม ที่ไม่ต้องซื้อครับช็อตเนี้ยผมบอกเลยไม่ต้องซื้อแล้ว ไหลนอกไปเลยเพลินๆผู้ชม10 รอบ ผมก็กดเทอร์โบกดอะไรสลับกันเรื่อยๆนะทุกคนนะ อยู่ที่จังหวะแล้วกันนะบางครั้ง สวยดิสวยดิหน้าแดงสวยดิ สวยดิ700มาดิหมวกมาดิหมวกมาดิ480มาดิ1,200มึงมา ดิเนี่ยช็อตอย่างเงี้ยผมต้องการตั้งนานแล้ว แต่มันแค่ไม่มาให้ผมเว้ย จริงๆช็อตอย่างเงี้ย แต่มันไม่มาให้เนี่ยมันคือมันยากมากครับทุกคน ผมพอแล้วนะคือจบแล้วนะพอได้แก้แค้นคืนเพราะคือกำไรคือ 2,000 กว่าเลยนะ สำหรับคลิปเนี่ย เนี่ย2,400ด้วยผู้ชมนะก็เอามาแค่ 2,000 นะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับทำลายแล้วก็ไม่ใช่ทำลายหรอกคือว่าทำลายไอคลิปที่แล้วไปได้นะก็เกลือแบบเกลือมากครับผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นดูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของผมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ